ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการฟาร์มเวล AQW โคตรไว ถ้าเรามี boost นะ มันจะเป็นอะไรที่ฟาร์มไวกันมากเลยนะ ก็เราไปดูเลยว่า ฟาร์มเมืองไหนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งจอยไว้ด้านล่างนะครับผม จอยตามผมได้เลยครับ นี่นะครับผมเราก็จะมาโผล่อยู่หน้านี้นะครับผมให้เราวิ่งไปหา NPC ตัวข้างหน้านะ เรากดที่ NPC เข้าไปนะครับผม สองอันแรกนี่คือเราเวลเท่าไหร่เราก็เข้าไปได้นะครับมันไม่จำกัดเวลอะไรเท่าไหร่นะครับผม อันที่3นี่ก็จะเป็นเวล35ขึ้นไปเราถึงจะเข้าไปตีมอนได้นะครับ อันที่4เราต้องเวล55ขึ้นไปถ้าผมจะไม่ผิดนะ เราจะเข้าไปตีมอนได้ฮะอันสุดท้ายก็จะเป็นเวล75ขึ้นไปนะฮะ เราถึงจะเข้าไปตีมอนได้นะครับผม มอนแต่ละชั้นมันก็แตกต่างกันไปนะ ห้องแรกก็มอนจะเลือด จะเวลแค่เวล5เวลน้อยๆเราก็จะตีได้สบายนะครับ ผมจะตีดูกัน เนี่ย ตีโป๊ะๆแตะ2ทีตีไม่ยากนะฮะ ถ้าเรามีคลาสฟาร์มดีๆนะครับผม เราต้องตีให้หมดทุกตัวก่อนนะเราถึงจะไปอีกห้องนึงได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องอื่นครับ วิ่งตามผมมาได้เลยนะครับผม กดที่ NPC เหมือนเดิมนะมันจะพาไปดูห้อง2อะ ห้อง2มอนก็จะเลือกแค่25นะครับผมระดับมันก็จะต่างกันไปนะมอนจะยิ่งโหดขึ้นเมื่อเราเวลเยอะนะครับ เราจะพาไปดูข้ามห้องไว้ห้องสุดท้ายนะครับผมก็ห้องสุดท้ายก็เวล85นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเวล เยอะแล้วผมแนะนำให้ไปตีมอนล่องหนดีกว่า เพราะที่ผมฟาร์มเวล100ก็มอนล่องหนนะครับ ก็จะได้เยอะกว่ามอนพวกปกตินะถ้าเราลงมาข้างล่างเนี่ยมอนเนี่ย เราต้องมีคลาสฟาร์มนะต้องเป็น Shaman นะ damage เวทนะผม อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนคลาสแล้วตีให้ดูนะครับมันก็ไม่มอนก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับผม คลาส Shaman นะควรมีนะครับทุกคนต้องควรมีนะเวลแรกๆนะ มาดูผมนะ skill 2-3เลยครับ แหมแตกละแป๊บเดียวเรายิ่งเวลเยอะนี่เรายิ่งแรงนะครับ ผมจะพาทุกคนมาหลอมของกันนะ หลอมอาวุธหลอมชุดหลอมดาบหลอมคลาสนะผม กดตามผมเลยนะผมก็ไม่ค่อย เก่งอังกฤษสักเท่าไหร่นะแนะนำให้หลอมรักนะครับผมพอรักมันเป็นคลาส damage เวท เกมนี้มัน ยังไงอ่ะมัน ไม่รู้เหมือนกันแต่นี้ผมยังไม่เวล5เอ้ยผมเลยเวลแล้วครับเราเลยดูไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปดูของ เวล50นะ หลอมรัก สีม่วงนะหลอมรักมันจะแรงแล้วจะเพิ่ม damage เวทของเรานะครับผม ไอ เวล100กับเวล99นี่ต้องเป็นเมมนะฮะถึงเราจะหลอมมันได้ถ้าเราไม่เป็นเมมเราหลอมไม่ได้นะครับ ตามเลเวลครับหลอมตามเลเวลเลยครับมันจะขึ้นมาให้เรานะ มันจะ ตีมอนง่ายๆกับกากฟาร์มเวลฟาร์มตังนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับผม